กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดสว่างครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ มาจุดธูปขอเลขไปฝาก FC ฝากท่านทั้งบ้าน งวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยก็เดินทางมาจุดธูปขอเลข ก็เคยมีได้โชคลาภกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมาจุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้บ่าวเตี้ยก็จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณไปแล้วครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องไปลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆ กับบ่าวเตี้ยครับ ครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็อยู่วัดสว่างอารมณ์ครับ ครับ วัดสว่างครับ ครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ ตัวแรกออกแล้วครับ เป็นเลข 6 นะครับ ตัวแรกครับ ครับ ปู่ให้นะครับ ตัวแรกเลข 6 ครับ ครับ เบิ่งจะชัดนะครับ ตัวแรกครับ ครับ ตอนนี้ก็รอเบิ่งตัวที่สองครับ ว่าจะเป็นเลขตัวใดครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาไปเบิ่งตัวที่สองครับ จะเป็นเลขตัวใด เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆ กันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ แหลมๆ มาแล้วครับ หัวแหลมๆ มาแล้วครับ เป็นเลข 4 ครับ ครับ ตัวที่สองเป็นเลข 4 ครับ ครับ ตัวที่สองเป็นเลข 4 ครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สามนี่ครับ ครับ ปู่ให้นะครับ สองตัวแล้วครับ 64 ครับ เดี๋ยวรอตัวที่สามครับ ครับ กำลังลุ้นตัวที่สามครับ ครับ ตัวที่สามจะเป็นเลขตัวไหน เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆ กันครับ ครับ ตัวที่สามกลมๆ มาเลยครับ จะเป็นเลข 8 หรือเลข 9 นะครับ จะเป็นเลข 0 หรือเลข 9 ครับ เอฟซีเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆ กันนะครับ ครับ เป็นเลข 0 ครับ ครับ 640 ครับ ครับ 640 ครับ ครับ 046 640 ครับ ครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ให้สามตัวแล้วครับ 640 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยมาจุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดสว่างครับ ครับ ก็เลยสามตัวฝากเอฟซี ฝากทุกทางบ้านนะครับ ครับ 640 ครับ ครับ 640 ครับ ครับ หมุนเอาครับ หมุนเอา 644 640 04 60 06 ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็เลยไปฝากเอฟซี ฝากทุกทางบ้าน งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับ ครับ ไปลองเบิ่งครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ มักกะจัดนะครับ ครับ มักกะจัด บ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ ครับ การพนันมีความเสี่ยงครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ได้ไปฝากเอฟซี ฝากทุกทางบ้านนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีโชคมีลาภ เฮงๆ มั่นๆ รวยๆ ครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ